จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
เราดูจากภาพข้างนอก MV น่าจะเป็นคนที่คุยอะไรแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อ่าฮะ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราแต่งกันไปเมาส์กันไปเห่าหอนกันไปเนาะ
หนูอยากเป็นนางงามมาก โอเค เห่าหอนเลยพี่ดู อย่างนี้เลยพี่
<laughs> เลย
เป็นตัวของตัวเองจะไม่สนใจแล้วใครจะขาวขับไปเลย ฉันจะแทนก็คือพอจุดธูปปักปั๊บใช่ป่ะแล้วเปิ้ลก็ไหว้เปิ้ลอธิษฐานบอกว่าหนูขออย่างนั้นเลยแล้วหนูก็วางกระดาษกับปากกาไว้หนูบอกว่าต่อไปเป็นหน้าที่ของท่านแล้วแล้วหนูก็นั่งเสร็จแล้วหนูก็ไวน์แก้วหนึ่งไวน์แก้วหนึ่ง
อืม จริงไหม สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการล้วงลับจับแต่งนะครับก่อนอื่นเลยพี่ป้อมต้องขอขอบคุณเลยนะครับในกระแส EP แรกก็คือโอ้โหถล่มทลายเกินความคาดหมายมากนะครับ EP ที่2นะครับแขกรับเชิญของเราก็คือคุณเปิ้ลไอริณนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน
รถมันนีมันนีมันนีหลอนมากก็คือโอ้โหแต่งหน้าไปฟังก็คือร้องได้ก็คือโดยที่เราไม่ต้องดูเนื้อเลยคือฟังแล้วก็ร้องได้เลย
<laughs> มันนีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่าฮะ โอ้ยดีใจมากๆกระแสตอบรับคือแบบมันเกินจากที่เราคาดไว้เยอะมากๆเลยค่ะพี่ป้อม
เกินจริงใช่พี่ป้อมก็ต้องแบบแสดงความยินดีกับน้องเปิ้ลด้วยเนอะคือแบบ
ค่ะ อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอชื่นชมนะมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วมันแบบรู้สึกแบบมีความสุขมาก
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อค่ะ
คือเนื้อหามันก็สอนคนเหมือนกันนะไอ้มันนี่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะคือเปิ้ลเชื่อว่ามนุษย์บนโลกนี้เกิดมามีภารกิจอะไรบนโลกนี้อย่างพี่ป้อมเนี่ยเกิดมาก็คือเป็นศิลปินที่มาปั้นแต่งทำให้คนสวยขึ้นเปิ้ลก็มามองตัวเองอุ้ยทำไมชีวิตเรามันอุปสรรคเยอะทำไมเรามันลำบาก15
อืม อืม
16ก็แบบต้องมานั่งเป็นเสาหลักครอบครัวมีกิจการตัวเองแล้วชีวิตเหมือนโบรกมาตลอดเลยอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมานั่งรู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อแต่มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะกำหนดมาจากข้างบนว่าฉันจะต้องมาผ่านอุปสรรคต่างๆเพื่อที่วันหนึ่งเราก้าวข้ามผ่านแล้วเราจะมาบอกผู้คนว่ามันผ่านมายังไงแล้วก็ให้กำลังใจผู้คนอันนี้คือ
อื ม อืม
destination ไปเลยจริงค่ะ
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ไม่คิดเลยว่าคือตอนแรกอ่ะ
ค่ะ
ต้องขอโทษแล้วเราดูจากภาพข้างนอก MV น่าจะเป็นคนที่คุยอะไรแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อ่าฮะ
<laughs> แต่พอมาสัมภาษณ์จริงๆนะ
ค่ะ
อันนี้สามบอกเลยว่า
ค่ะ
ขนลุกนะ
แต่หนูเป็นคนชอบเรื่องที่เกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูดเรื่องของวิทยาศาสตร์นั่นทำไมเพลงหนูถึงได้รับการที่คนมานิยมและอยากฟังเพราะว่าพลังงานมวลรวมที่หนูอยากจะส่งออกไปให้ผู้คนมันใหญ่คือหนูอยากให้ทุกคนฟังแล้วรวยแล้วทุกคนในโลกนี้ก็ล้วนอยากรวย100
อื ม มันมีเนาะ
คนเนี่ยอยากรวยทั้ง100 คนพี่
แรงกดแห่งแรงดึงดูด
ถูกต้อง
เอาละเดี๋ยวคุยนานเนาะคนก็จะไม่ได้ดูแต่งหน้าเพราะว่ามันเป็นรายการที่ล้วงลับแต่เดี๋ยวเราแต่งกันไปเมาส์กันไปเห่าหอนกันไปเนาะ
ค่ะ ใช่โอเค ถูกต้อง ค่ะ หนูอยากเป็นนางงามมาก โอเค เห่าหอนเลยพี่ดู อย่างนี้เลยพี่ ค่ะ
โอเควันนี้ก็พี่ก็จะแต่งหน้าให้เปิ้ลเป็นนางงามเพราะว่าแบบเห็นว่าใฝ่ฝันว่าจะเป็นนางงามเพราะว่าอะไรเอ่ย
ได้เลย ใช่ หนูอยากรู้หนูเป็นเด็กที่ค่อนข้างห้าวหนูอยากจะแบบว่าออกมาแล้วเป็นผู้หญิงที่สวย perfectionist เหมือนนางงามหนูเห็นแบบนางสาวไทยเขาเดินย้วยนวยละนาดใส่มงแล้วก็โบกมืออะไรอย่างเงี้ยหนูเลยอยากจะเป็นนางงามบ้างฝันเลยเคยได้ค่ะ
อยากจะคีปลุกบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่า
โอเคค่ะ
เรามาขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งหน้ากันเลยก็สำหรับธีมนางงามโอเคก็เริ่มจากการบำรุงก่อน
หนูตื่นเต้นมากเลยหนูไม่เคยแต่งหน้าเป็นนางงามเป็นครั้งแรกเลย
จริงป่ะ
จริงเลยค่ะ
นี่มองไปนี่คือ
แล้วก็ที่สำคัญคือหนูอยู่วงการนี้มา20 กว่าปีไม่เคยเห็นใครเห็นหน้าสดหนูเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลย
อันนี้คือรายการแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเวลาไม่มีเครื่องสำอางหน้าสวยมาก
่ จริงเหรอ
จริง เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
โอเคค่ะ
ลง
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าหายไปจากวงการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เปิ้ลไปช่วงนั้นไปทำอะไรอะ
ความที่เราเป็นคนที่ introvert ของเปิ้ลคือ introvert จริงๆนะคือบ้านเปิ้ลเนี่ยนะค่อนข้างที่จะไม่เล็กนะมีสวนป่าแต่ว่าเปิ้ลอยู่คนเดียวแม่บ้านกับคนขับรถเนี่ยจะต้องแยกออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์หน้าหมู่บ้านเลยเพราะหนูเป็นคนชอบการอยู่คนเดียวหนูหลงไหลการอยู่คนเดียวหนูหลงรักการอยู่คนเดียวหนูไม่มีแฟนหนูโสดหนูไม่มีใครทั้งนั้นเพราะว่า
จริงแบบไม่น่าเชื่อจะก็นึกว่าเธอมีแฟนอ้าวเหรอ
สาบานพี่หนูไม่มีใครไม่มีจีบไม่มีคุยไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะหนูปิดทุกโอกาสเลยหนูเป็นคนชอบการอยู่คนเดียวหนูชอบการคุยกับหมาหนูชอบการคุยกับต้นไม้ภูเขาเหล่ากาหนูพูดคนเดียวได้เป็นชั่วโมง I can buy myself flower
โอเคเชื่อละเชื่อละนี่เป็นคนที่ผิวโดนแดดแต่ผิวยังดูดีอยู่นะ
ค่ะหนูนี่เป็นมนุษย์อาบแดดเลยค่ะคนก็จะสงสัยว่าทำไมปีนี้หนูดูคล้ำมากหนูตั้งใจเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูตอนที่หนูขาวหนูต้องคอยทากันแดดทาโปรเทคตัวเองต้องกินวิตามินตอนนี้ปีนี้หนูกะว่าหนูจะเป็นตัวของตัวเองหนูจะไม่สนใจแล้วใครจะขาวขาวไปเลย
เออ ไม่ทาเลย
ฉันจะแทนแล้วก็เป็นคนที่หลงไหลการว่ายน้ำจะว่ายน้ำทุกวันเดือนหนึ่งมี30วันจะว่ายประมาณ28วันคนที่คนเห็นเราใส่ชุดว่ายน้ำตอนกลางคืนอะไรนั่นคือไม่ได้ไปแอคถ่ายรูปมันคือไปว่ายน้ำจริงๆ
กิจกรรมจริงๆ
ใช่หนูเป็นคนชอบการว่ายน้ำจริงๆ ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินก็เป็นเพราะว่าเปิ้ลเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวที่บอกว่าเปิ้ลไปเที่ยวมา47ประเทศเนี่ยก็เพราะเงินนี่ไงเพราะว่าปัจจัยทางการเงินเนี่ยแหละที่ทำให้เราอยากจะไปไหนแล้วก็โบยบินไปได้ทุกที่เลย
นางก็เลยต้องไลฟ์ขายกระเป๋าได้ไปในทุกที่ แล้วเพลงนี้แต่งเองมาถามจริง
แต่งเองจริงๆค่ะพี่เพราะว่า
เก่งมากแบบ
หนูชอบภาษาไทยหนูเป็นคนหลงใหลการใช้ภาษาไทยเพราะหนูอ่านเยอะไงหนูมีทริคในการแต่งเพลงด้วย
เออว่า ยังไงเอ่ย
คืองี้หนูอะไปแต่งที่เหนือเลยหนูก็เป็นคนชอบอะไรหนาวๆหนูก็ขึ้นไปห้วยกึบกับอะเสร็จแล้วหนูก็ไปถึงหนูก็เอาธูปติดตัวไปด้วยก็คือพอจุดธูปปักปั๊บใช่ป่ะแล้วเปิ้ลก็ไหว้เปิ้ลอธิษฐานบอกว่าเปิ้ลมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพราะเปิ้ลมีจุดประสงค์ในการที่อยากจะเป็นผู้ส่งสารให้กับผู้คนเพื่อที่จะให้กำลังใจ้เขาเพราะฉะนั้นหนูขอองค์ความรู้หนูขอคำพูดความคิดหรือประโยคที่ทำให้
อืม โอ
intense แล้วก็ impact กับผู้คนหนูขออย่างนั้นเลยแล้วหนูก็วางกระดาษกับปากกาไว้หนูบอกว่าต่อไปเป็นหน้าที่ของท่านแล้วขนลุกเลยพี่นี่ขนหนูลุกเลย
อืม ต้องยอมนางละ
หนูพูดว่าต่อไปหน้าที่แล้วแล้วหนูก็นั่งเสร็จแล้วหนูก็ไวน์แก้วหนึ่งไวน์แก้วหนึ่ง
จริงไหม
คือถ้าเรานั่งนิ่งๆมันจะเครียดไปหนูให้เจ้าป่าเจ้าเขามาช่วยหนูบอกมาสิงสู่หนูเลยแล้วก็มาแบบว่าให้หนูได้ปัญญาได้องค์ความรู้ได้ปัญญาปีชาญาณปัญญาญาณจงมาสิงในตัวฉันแล้วก็วางกระดาษปากกาปึ้งหนูจะเขียนแล้วนะหนูก็เริ่มเขียนเลยใช่
จริง อืม เลิศ
พี่เปิ้ลเข้าวงการมาได้ยังไงคะ
โอ้ยโบราณมากเลยพี่การเข้าวงการ
เออนี่ก็ลืมไปแล้วนะแต่ว่ารู้ว่ารู้จักเปิ้ลไอรินมาตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่ๆเหมือนกัน
ค่ะ หนูเข้าวงการเพราะว่าหนูไปเดินเล่นเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็มีแมวมองเนี่ยเดินมาขอเบอร์หนู
ใครอ่ะ
พี่จิ๋มโมเดลลิ่งสมัยก่อนเป็นโมที่ดังมากแล้วเขาก็บอกว่ามีงาน casting ชิ้นหนึ่งเขาอยากได้ผู้หญิงหน้าตาเหมือนกระต่ายแล้วเขาบอกหนูอย่างเงี้ย
อ๋อที่เธอโฆษณาตัวแรกแล้วใส่ชุดกระต่ายจำได้แล้วโฆษณาเลยนะฉันลืม
ใช่ ใช่ วีโอวิสกี้
โอเคจำได้ละ
ซึ่งตอนนั้นน่ะบ้านหนูล้มละลายพอดีแล้วหนูอยากได้เงินในการที่จะไปเรียนต่อมากหนูถามเขาคำแรกเลยได้เงินเยอะไหมพี่เขาบอกว่าเยอะมากได้
เออ
200,000 บาททำงานครึ่งวันเองเขา cast จาก500คนน่ะแล้วหนูได้อะความที่อุปสรรคเราเยอะมากความที่กดดันความ pressure ความที่เราอยากจะต้องอยากเรียนให้ได้อะมันเลยทำให้เราแบบตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่
พอพูดย้อนไปเราก็นึกออกแล้วอ๋อเปิ้ลเกิดจากโฆษณาตัวนี้แล้วตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหปิ๊งแล้วสวยแล้วก็เซ็กซี่แล้วก็แต่งเป็นบินหูกระต่ายอะตอนนั้นเนาะ
ใช่ <laughs> ค่ะ ใช่
ปกติพี่เปิ้ลแต่งหน้าสไตล์ไหนอะคะ
อุ้ยจริงๆหลากสไตล์มากเลยพี่ว่าการแต่งหน้าของพี่มันเป็นศิลปะเหมือนไปงานนึงก็อีกแบบนึงอีกลุคนึงอะไรเงี้ย
อืมก็เห็นอยู่ มีบางช่วงอะนางแต่งแบบหน้า วาวเดี๋ยวจะแปะเทนนิดหน่อยอย่างที่บอกแต่จริงการแปะเทนเนี่ยมันสามารถแบบแปะได้ทั้งแบบก่อนติดขนตาแล้วก็หลังติดขนตาเนาะแต่อันเนี้ยพี่
ค่ะ อ๋อ
มันได้ทั้งสองเทคนิคแต่ส่วนมากน้องๆเขาจะแบบแปะแล้วก็ติดขนตาแต่อย่างบางทีแบบ
ค่ะ อื
ลองติดขนตาดูเพราะว่าการมีตาสองชั้นที่โตเกินไปอ่ะบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบ
ม ดูเหลือบ
ดูเยอะเกินดูโตดูอะไรอย่างนี้เพราะว่าอย่างบางคนเครื่องหน้าที่ชัดแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มันต้องมีการหลบหรือมีการแบบให้ส่วนใดส่วนหนึ่งมันเห็นแล้วแบบคนนี้จมูกสวยแต่ไม่ใช่แบบเคยเห็นไหมตาสวยจมูกสวยคิ้วสวยแล้วแต่รวมกันคือแบบไม่มีอะไรเด่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึงกับพังหรอกที่แยกชิ้นสวยเพราะว่าเราเคยแต่งหน้าแต่บางทีมันเหมือนกับเราเรียนศิลปะมาเราต้องจัดองค์ประกอบอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ พัง เออ ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว อา อ๋อเหมือนดึงจุดเด่นแต่ละส่วนของหน้าออกมา
คนเราเนี่ยมันต้องมี
คือหนูอยากเห็นการเขียนของพี่มากเลยหนูได้จำ
จริงป่ะเดี๋ยว
เออยังก่อนดีกว่ายัง
อธิบายไปแหละว่าอยากจะให้เปิดแล้วมาเซอร์ไพรส์
งั้นหนูรู้สึกไปก่อนหนูรู้สึกไปก่อนดีกว่า หนูว่าอันนี้มันคือเทคนิคเลยนะ
เพราะอะไรจริงแต่งหน้าเปิ้ลน่ะจะพยายามไม่คิดมาก
คืออะไรคะพี่
คือเข้าใจป่ะอย่างบางคนถ้าเจอหน้าเปิ้ลน่ะจะต้องแบบอุ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องฟาดนางเป็นอันนู้นอันนี้อันนี้คือ
อืม โฟลเลย
แต่งให้นางแบบก็คิดดูแต่งไปคุยไปอ่ะแต่ถ้าปกติอะไรที่
เนาะ
seriously ก็จะต้องแบบไม่คุยกับใครแล้วเนี่ยจะไปกันใหญ่แต่อันเนี้ยก็คือแต่งไปแล้วก็คุยไปแล้วก็วิเคราะห์หน้าไปก็คือโอเคก็ทำยังไง
คิดเยอะเกิน อืม ค่ะ เหมือนกับเราทำงานศิลปะเหมือนเพ้นภาพอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเนี้ยมันก็เป็นการแบบ จะบอกว่าขอโทษนะก็เป็นแก้สมการเล็กๆก็ได้ก็คือเอ้ยมันจะต้องทำไงก็ทำให้นางอ่ะสวยเหมือนคนปกติทั่วไป
เออ ค่ะ อืม ค่ะ หนูไม่ปกติเลย
แล้วหลังจากนั้น <laughs> อะไรนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าให้สวยเหมือนแบบชะนีปกติที่แบบไม่ต้องแบบอุ้ยลากเส้นหรือว่าอะไรอย่างนี้มันจะได้แบบ
ยังไง เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ อ๋อ อืม
balance กันทั้งหน้านี่มันก็เป็นวิชาการจัด composition ให้มันมีความสมดุลกันนั่นเอง
ถูกต้อง
ถ้าจริงๆถ้าแต่งนางงามถ้าอยากให้ยุคใหม่นะเขาจะแบบ
อ๋อ
contour แค่เป็นแบบโครงๆแต่เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่มันจะทำให้ตาเราโตได้ก็คือในเรื่องของเส้นอายไลเนอร์กับเรื่องของขนตาแล้วก็ตำแหน่งที่เราจัดวางเพื่อให้ขยาย
อืม ค่ะ ค่ะ
outline ของดวงตาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวส่องกระจกเปิ้ลจะมีความรู้สึกว่าจากที่เราเคยหน้ายาวๆหน้าเราจะดูกลมขึ้นละมุนขึ้น
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ ว้าว
สำหรับการเติมไฮไลท์เนาะเหมือนเราก็ไม่ได้เด็กๆเนาะอย่างเด็กอ่ะมันแฟลตมันจะเป็นแผ่นเดียวแต่พอเริ่มมีอายุปุ๊บมันจะมีลายของ
อ๋อ ลายของริ้วเลยค่ะอ่า
ขึ้นบนหน้าถ้าสมมุติว่าเราลงพวกไฮไลท์มากเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวกระจายแสงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพื่อเป็นการแต่งหน้าให้มันดูร่วมสมัยเนาะเราก็ต้องแต่งแบบประคับประคองโครงหน้าเดิมก่อนโดยใช้แบบ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
matte แต่บางและก็ดูเป็นผิวลบจุดเด่นเน้นปมด้อยอ่ะ
เหมือนชีวิตเราเลยนะพี่เนาะ
ไม่ใช่
เหมือนชีวิตเราเลยนะพี่เนาะ
เพราะฉะนั้นเวลาเติมพวกไฮไลท์ที่มันจะดูร่วมสมัยเนี่ยแล้วก็เติมเฉพาะจุดพออย่างเช่นนี่ตรงนี้
ค่ะ ก็จุดนะพี่เนาะ จุดสอบ
ถูกต้องแต่ตรงนี้ก็ต้องระวังมากเพราะว่าอย่างบางทีแบบรุ่นนี้เนาะมัน fine line มันก็จะขึ้นเราก็ต้องเบาๆ
ดีออตัวนี้ดูครบ
สวยครบจบในหนึ่งเดียวลด อ่ะก็เสร็จแล้วในเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็ทำผมแล้วเดี๋ยวพี่ป้อมก็จะมาปรับอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเวลาเราใส่ชุดแล้วอะ
ค่ะ
undertone หรือว่าสีลิปหรืออะไรมันไปในทิศทางไหนเพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยโอเคเราคร่าวๆเนาะอย่างของเปิ้ลนะก็อาจจะแบบเป็นการย้ายสัดส่วนอะไรนิดหน่อยแต่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยการแต่งหน้ามันต้องชุดมาเป็นหลักเราต้องแต่งตามชุดไม่ใช่ว่าให้ชุดมาตามแต่งการแต่งหน้า
ค่ะ อืม เลิศ อ๋อ หนูเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ้าวไม่งั้นเดี๋ยวหน้าออกมาอย่างชุดออกอย่างเขาไม่เท่ากันการแต่งหน้ามันก็ต้อง
ได้ความรู้เยอะมากเลย ค่ะ
follow up ตามชุดนั่นเองเดี๋ยว
ตื่นเต้นมากเลยอยากรู้ชุดเป็นไง
ไปเปลี่ยนเลยจ้า
ได้เลยค่ะ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ป้อมจะมอบสายสะพายให้กับอิลลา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 ลันแห่งดอยก๊อกแก๊บ กุ๊บกลับอ่ะมอบสายสะพายนะคะ
ดีที่สุด
ก็ได้เป็นมิสสมใจนะคะมิสดอยกรุบกรับอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูกระจกก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยก็คือปรับสีลิปให้มันแบบว่าตุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เก็บในเรื่องของขนตรงขนก็นิดเดียวแล้วก็ shading เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้เข้ากับสีผิวสีชุดกับสีผมอ่ะดู
ค่ะ ว้าวเวเนมากแม่
ก็นางบอกว่าช่วงนี้นางอินกับผิวแทนจริงตอนแรกฉันก็นึกเลยอุ้ยนางลงมานางต้องขาวนีออนลงรถมาขาวโบนี่เลยนะลงรถมาอุ้ยตายฉันนึกว่าชะนีอินเดียแดงก็เลยต้องปรับเป็นผิวแทนลงมาแต่ว่าดูเด็ก
สวยแม่สวย ใช่ ขาวแทนค่ะอย่า สวยโดยเฉพาะตาตานี่คือเป็นอะไรที่แบบ powerful มากหน้าหนูจาก รูปยาวกลายเป็นรูปกลมเลยแม่ชอบ
ใช่เพราะว่าเราขยายเนื้อที่ ทำให้เรื่องราวตรงนี้มัน ใหญ่ขึ้นมีสัดส่วนที่มันแบบ เยอะกว่าเดิมนิดนึงเพื่อที่มันจะลดพื้นที่ความยาวของหน้าอะไรประมาณนี้มันก็เลยจะทำให้แบบ
ค่ะ ชอบมาก
ดูหวานแล้วก็จะไม่เข้ม
หนูนอนหน้าอย่างนี้ทั้ง2 วันได้ไหมคะแม่หนูเสียดายหน้าหนูมากเลยหนูไม่อยากล้าง
จริงๆได้นะเพราะจริงๆเรา
เอาได้ด้วย
ใช้ cushion แบบบางมากแล้วก็ตัวนี้ก็คือมันบางแล้วก็ปิดแล้วจริงๆผิวเปิ้ลดีอยู่แล้วพี่ป้อมบอกเลยว่าเวลาเธอผิวแทนแล้วดูแพงดูสวยแทบจะไม่ได้ต้องลงรองพื้นเลยอันจริงๆน้อยมาก
ค่ะ แต่ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะพี่ป้อมมากๆเลยเพราะว่า
ขอบคุณเปิ้ลเช่นเดียวกัน
วันนี้มาสานฝันหนูทำให้แบบหนูได้เป็นนางงามสมใจแล้วก็แบบคือห่นูสวมมงด้วยมือหนูเองมานานมากแล้วแต่วันนี้แบบโอ้ทั้งทีมงานมืออาชีพของพี่มาช่วยหนูสวมมง
ใช
makeup artist ระดับประเทศมาช่วยแต่งหน้าหนูอีกวันนี้ฝันหนู complete จริงๆค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ป้อ
ขอบคุณน้องเปิ้ลเช่นเดียวกันเนาะขอฝากเพลงอะไรนะ
มแล้วก็คุณรายการ เพลง Money ฟังแล้วรวยเอาไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยแล้วก็ฝากสำหรับศิลปินรุ่นใหม่นะคะอยากให้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้แรงบันดาลใจคนเยอะๆทิ้งอะไรก็ได้แต่อย่าทิ้งฝันตัวเองนะคะ
แต่พี่ป้อมได้อะไรจากเปิ้ลเยอะมากนะถึงแม้จะคุยกันว่าเหมือนจะมีสาระหรือไม่มีสาระจริงๆแล้วพี่ป้อมว่าถ้ามองลึกๆเข้าไปข้างในแบบผู้หญิงคนนี้เขามีอะไรดีมากนะไม่งั้นเขาอยู่มาไม่ได้ขนาดนี้แล้วเพลงเขาไม่ได้ดังขนาดนี้แล้วเพลงเขาแต่งเองด้วยโอเควันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบุยบุยบายบายกุ๊บกับ
เงินเท่านั้นที่ knock everything นี่แม่ประมาณนี้เหมือนโปรยเบาๆเงินเท่านั้นที่แม่ทำงี้นี่เหมือนอย่างเงี้ยเงินเท่านั้นที่ knock everything
เท่านั้นที่ทำ everything
ธนบัตรเท่านั้นสองทีที่ทำให้เราได้โบยบิน เงินที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ที่ทำให้เราได้บิน
ขับพอเช่แล้ว
ขับพอเชแล้วมันฟินฟินฟิน ด้วยคาเพ็ต
The red carpet เข้าไปที่ไม่มี
ไม่มีตีม
ชา